อาร์ต พศุตม์ โผล่ย้ำนิสัยแท้จริงของจ๊ะ นงผณี หลังได้สัมผัสรู้เลยเป็นคนอย่างไร ล่าสุดนั้นพระเอกดังอาร์ต พศุตม์ได้โผล่ย้ำนิสัยแท้จริงของนักร้องลูกทุ่งสาว จ๊ะ นงผณี หลังได้สัมผัสรู้เลยว่าเป็นคนยังไง มหากาพย์ดราม่าวงการลูกทุ่งไทยตั๊กแตนชลดาและจ๊ะ นงผณี เกิดความเข้าใจผิดหลังได้ไปแสดงคอนเสิร์ตเวทีเดียวกัน เมื่อวันที่ แปด เมษายน ก็เกิดการสื่อสารผิดพลาดจากทีมงาน ทำให้เข้าใจกันผิด และเป็นต้นตอของการที่ต่างฝ่ายต่างก็ออกมาไลฟ์ในมุมมองของตนเอง ลามไปถึงมีการไลฟ์ที่พูดถึงครอบครัวของอีกฝ่ายจนกลายเป็นดราม่าลุกลามใหญ่โต ดูเหมือนว่าศึกสองลูกทุ่งสาวจะไม่จบง่ายๆ ก่อนหน้านี้จ๊ะก็ออกมาโพสต์รูปหลังจากที่ได้โทรคุยกับแม่มีข้อความว่า แม่หนูเหนื่อย เครียดก็กลับบ้านเรา พรุ่งนี้มีงานเล่นนคร เดินทางปลอดภัยนะลูก แม่ขอให้หนูเล็ก เจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆ งานดีๆ อะไรที่เราไม่ชอบให้ใครทำกับเรา เราก็อย่าไปทำแบบนั้นกับใคร ใครเขาทำอะไรเขาก็จะได้แบบนั้น อืม แค่นี้นะ หลังจากที่วางโทรศัพท์น้ำตาฉันก็ไหลออกมาเอง พ่อแม่ใครใครก็รัก ล่าสุดนั้นอาร์ต พศุตม์ได้โผล่ย้ำนิสัยแท้จริงของจ๊ะ โดยอาร์ตนั้นได้โพสต์ในคอมเมนต์ น้องเป็นคนที่น่ารักมีสัมมาคารวะสุดครับ เท่าที่พี่ได้สัมผัสมา